สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ก็เป็น วันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2565ยายผึ้งก็จะพามาเบิงราคางัวเด้อค่ะ อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง พิกัดตลาดเพิ่นก็ตั้งอยู่บันดงสว่าง ทางเข้าบันคำอุดม ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่ตี 5พุ่นละค่ะ ไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง มาเลาะเล่นมาเลาะเบิ่งราคามาเบิ่งบรรยากาศตลาดเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส สำหรับไผที่เขามาเบิ่งช่องยายผึ้งใหม่ๆหรือว่าเบิ่งมาโดนแล้วบ่ทันได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ มื้อนี้งัวหลายอยู่ค่ะ ไปเบิ่งราคางัวกันเลยเนาะค่ะ สนับสนุนโดยสีเมืองแกรนด์รีสอร์ทสนใจสั่งจองห้องพักตลอด 24 ชั่วโมง ห้องเท่าไดคะเนี่ย
ห้อง38
38,000สูงใหญ่แห้งเครื่องดำให้ลูกจักโตเหรอคะ
ลูกสองตัว
ลูกสองโต
ตัวนี้บ่
สูงประมาณร้อยเท่าไดคะเนี่ย
โอ้ยมันสิ140นี่มั้ง
140กว่าๆพุ่นนะคะสูงแห้ง ตอนนี้ท้องไหมยัง
ยังผสมเนี่ยล่ะมันจะสมเนี่ยมันสิเป็นยังไง
ผสมโตบ่คะ
สมตัวแม่น
ผสมโตนะคะแต่ว่าบ่ทันหูว่าท้องหรือบ่ท้อง
แต่สมตัวผ่านมาแล้วผ่านรอบแล้ว
สมโตผ่านรอบแล้วไผมากสูงๆโป่งๆแดงๆตัวนี้เลยค่ะนี่ บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
080
080
153
153
5481
5481พ่อหยังค่ะ
ผลิต
พ่อลีดขอบคุณค่ะพ่อลีดเพิ่นว่าบ่ทันเคยได้ขายจักเทื่อใน YouTube เนี่ยค่ะ
บ่ได้ขายจักเทื่อ
โทรมาให้เพิ่นแน่เพอเป็นกำลังใจ
แม่น
พ่อลีด
ให้อยู่พ่อน่ะไปป่าซักก็ให้อยู่ซ้ำน่ะพ่อ
ให้เบอร์จนใส่เต็มกระตาล่ะ
แม่นเต็มกระตาแล้วเบอร์น่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ แม่ลูกห้องเท่าใดคะเนี่ย
ห้อง29,000
29,000ลูกตัวผู้
ตัวผู้จ้ะ
ลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
3 เดือน 4 เดือน
แม่ท้องไหมยัง
ยังอยู่จ้ะ
ลูกตัวใดนี่ตัวที่แรกบ่
ตัวแรกเพิ่น
ลูกตัวแรก แม่สูงประมาณ120นี่แหละค่ะ เครื่องดำ29,000ถือแห้งโคมนี่ ขาวๆนั่นแม่นบ่ค่ะ
บ่จ้ะ
ตัวพุ่น แม่สาวพุ่นเท่าใดค่ะ
25,000
25,000 25,000แม่สาวน้อย อายุเท่าใดคะเนี่ย
อายุหลายปานใดล่ะนี่ ปีกว่า
ปีกว่าคนนะเพิ่นถามมันพอบานมาน้ำกัน เดี๋ยวพาเบิ่งเครื่องเพิ่น
มา ห้องราคาห้อง
ราคาห้องเครื่องดำค่ะเนี่ย
ก็ได้หลาย
สูงประมาณ125ต่อได้หลาย บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่จ้าขาแข็งดีเบิด
บ่มีตำหนิขาแข็งดีเบิด
แม่สาวเหล่
แม่สาวเล่ค่ะเนี่ยห้องเท่าไดค่ะนี่
สมแล้วได้2 เดือนห้อง35,000
35,000 ผสมแล้วได้ 2 เดือนผสมยังมากค่ะ
แม่นสมแล้วได้ 2 เดือน หลอดอยู่บ้านหลอดบ่ได้เอามาได้อยู่บ้านสมหลอด
อ๋อสมหลอดมีใบมีหลอดด้วยค่ะ ผสมแล้วได้2 เดือนสูงอยู่ค่ะตอนนี้ประมาณ38เนี่ยเนาะ บ่มีตำหนิคือกัน
บ่จ้ะบ่มีตำหนิ
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
066
066
059
059
4416
4416
แม่หอยเขียวได้จ้ะทุนสี
แม่หอยเขียวทุงสีขอบคุณค่ะ
นี่หัวเถิกสอง
แม่ลูกเราก็ตัวนี้
จ้า
แม่ลูกในห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
45
45,000แม่ให้ลูกจักโตเหรอคะ
ลูกแรก
ลูกแรกเครื่องดำนะคะลูกโต ผู้ลูกจักเดือนเหรอคะนะ
ลูกประมาณ4 เดือนนี่นะ
ลูก4 เดือน5 เดือนนะคะแม่ท้องไหมยัง
ยังอยู่
แม่สูงอยู่ค่ะ138ได้ เบิ่งลูกเพิ่นค่ะเดี๋ยวพาเบิ่งลูกเพิ่น ลูกตัวผู้ ทางนี้จะย้อนแสงนะคะแต่บ่ค่อยเห็นชัดปานใด ลูกงามอยู่ค่ะแดงแดง
หัวเถิกก็มี
ตัวผู้นะแม่บ่ค่ะ
แม่นตัวนี้
ห้องเท่าใดคะเนี่ย
ห้อง25,000
25,000จักปีละค่ะเนี่ย
ปีกว่า
ปีกลัวงัวผู้ด้วยค่ะ
ตัวนั้นห้อง 23,000นี่
ตัวผู้กัน
แม่น แม่สาวหน่อยก็มีเด้อพุ่นสีจำปา
ตัวผู้ 23,000ค่ะตัวนี้25,000ได้เบิ่งตัว25,000กัน สูงอยู่ค่ะนี่137ได้ หางยาวงามอยู่ค่ะ ผู้น้อยตัวผู้23,000 23,000สูงประมาณ130นี่แหละค่ะตัวนี้ ตัวใดบัน
จำปาจ้ะ
แม่สาวน้อยค่ะแม่สาวน้อยก็แม่ตาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะนี่ ห้องเท่าไดค่ะนี่22,000สูงประมาณ130กว่าๆนี่แหละค่ะเครื่องแดงนะคะตัวนี้22,000กลับไปหาเจ้าของคุณ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
061
061
086
086
5481
5481แม่ตาแก่งขอขอบคุณค่ะ ตัวนี้ล่ะค่ะห้องไผ่
ห้องหนาเพิ่นบ่
ห้องเท่าไดค่ะ
58ครับ
58,000ลูกตัวแม่
ตัวแม่ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรกลูกเครื่องดำแม่ก็เครื่องดำเด้อค่ะเนี่ยจักเดือนละค่ะลูกเพิ่นเนี่ย
ลูก3 เดือน
3 เดือนแม่ผสมไหมยังค่ะ
ยังครับ
ยังบ่ทันผสมเด้อค่ะ แม่เพิ่นสูงประมาณเท่าใดคะเนี่ย
137นี่นะครับ
137มีมาจากโคมค่ะ
นี่นะครับกับโคมนี่ก็แม่ท้องครับ
โคมนี่ตัวนี้ตัวนั้นบ่
แม่นครับตัวนี้ลูกตัวนั้นครับ
อ๋อแม่ลูกลูกแดงๆแล้วก็แม่ตัวนี้เด้อค่ะ
ลูก JY096 ครับ
CY096
แม่น
จักเดือนละค่ะเนี่ย
3 เดือนกว่าครับ
มีใบมีหลอด
ใบเกิดหลอดครบครับ
ลูกตัวแม่เด้อค่ะเครื่อง
ลูกแรกแม่เพิ่นกำลังจับสัตว์
ดำลูกเพิ่น
แม่เพิ่นพร้อมสมแล้ว
แม่พร้อมสมแล้วค่ะแม่ก็เครื่องดำ แต่บ่ทันได้ผสมแต่พร้อมสมแล้ว
ยังครับกำลังขึ้นครับ
สูงประมาณ130ได้
130
แม่นั่นล่ะค่ะห้องเท่าใด
ตัวนั้นท้อง8 เดือนครับ
ท้องได้8 เดือนเครื่องพาได้ค่ะนะ
ท้องสาว
ห้องสาวสูงประมาณ140ได้ค่ะ
ครับ
หนังหนาตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ห้องเท่าใดก็ค่ะ
57,000ครับ
57,000
แม่นครับ
แม่สาวทองแรก
สาวท้องแรก
งามงามค่ะตัวนี้
หนาอ่างลึกครับ
หนาอ่างเลือก
แข้งขาใหญ่
ไขมักสีแบบนี้เด้อค่ะเนี่ย ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
095
095
8700
8700
419
419
ครับผมอยู่วรินทร์นี่แหละครับ
อยู่วลินขอบคุณค่ะ
มีรถส่งทั่วประเทศ
มีรถส่งทั่วประเทศ
ครับ
แม่สาวแรงห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
28,500
28,500อายุเท่าใดค่ะสาวนี่
ปีแล้วครับ
ปีหนึ่งได้เด้อค่ะเครื่องดำนะคะเนี่ยสูงประมาณ100เท่าใดค่ะ
130กว่าอยู่
130กว่า ตัวที่สองนี่แหละค่ะ
ตัวที่สองกับ32,000
32,000แม่สาวคือกันเด้อค่ะนี่สูงพอๆกันเครื่องดำค่ะจักปีประมาณนี่ค่ะ
ครับ อันนี้ประมาณ9 เดือน
9 เดือน8-9 เดือน แม่สาวคือกันค่ะนี่เพิ่นมีแต่แม่สาวห้องเท่าใดค่ะตัวนี้
นี่35,000ครับ
35,000ตัวนี้สูงเท่าใดค่ะ
สูง130
สูง130เครื่องดำเด้อค่ะนี่ นังหนาขนาดตัวนี้ อายุเท่าใดค่ะประมาณนี้
ตัวนี้ประมาณ8-9 เดือนประมาณ
8-9 เดือนเบิดแล้วบ่ค่ะ
ครับ แม่ม่านนอนอยู่
แม่ม่านไปเบิ่งแม่ม่านของเพิ่นนะคะ
ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้ว
ครับตัวนั้นขายแล้ว
ขายไปเท่าใดค่ะแม่ม่าน
40,000 กว่าครับ
40,000 กว่าฝากเบอร์ไว้นั่นเลยค่ะ
099
099
097
097
1793
1793
สการพุทธผลครับ
ประการพืชผลขอบคุณค่ะ เท่าใดค่ะแม่เนี่ย 48,000แม่นี่เพิ่นให้ลูกที่สองมาแล้วเด้อค่ะในท้องตอนนี้ลูกที่สองในท้อง ให้ลูกมาตัวนึงแล้วตอนนี้ท้องจักเดือนค่ะ3 เดือนผสมยังมา เพิ่นตมโตมาเด้อค่ะ เครื่องดำ สูงประมาณ140กว่าๆเนี่ยแหละค่ะ แดงดีขนาด แข้งขาดีค่ะแดงแดง บ่มีตำหนิเนาะค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
083
083 943
789
789
แม่
แม่แน่น ขอบคุณค่ะ โคมนี่ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
ครบนี้ห้อง47,500
47,500ให้ลูกจักโตแล้วค่ะ
คนมาสองตัวแล้ว
ตัวนี้บอตัวที่สอง
ครับ
ลูกตัวแม่ด้วยค่ะเนี่ย ลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
2 เดือนครับ
คือลูกงาม
ลูก2 เดือน เครื่องดำค่ะ ลูกแม่กับเครื่องดำ
47,000
47,500สูงประมาณ135ได้ค่ะเนี่ย โคมนี่แหละค่ะ
รวมนี่ก็47,500กันครับ
47,500ที่กันนะคะเนี่ยแม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ครอบนี่งามกว่าเพราะว่า มันแม่ลูกแรก
อ๋อแม่ลูกแรกลูก กับตัวแม่ค่ะโคมนี่จะงามกว่าโคมแรกเด้อค่ะ แม่สูงค่ะเนี่ย140ได้ สูงโปร่ง งามค่ะ แม่ลูกโคมนี่
จับได้ไปได้
จับได้บายได้
ซื้อผ่าน
เบิ่งโคมที่สามของอบตไหมเด้อค่ะเนี่ย
บ่ครับ
ห้องเท่าไดค่ะโคมเนี่ย
53,000ครับ
53,000ลูกตัวแม่คือกัน ลูกกับตัวแม่ แม่กับตัวแม่ ลูกแดงดีขนาดค่ะเนี่ยเครื่องดำลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
ตัวนี้ลูก4 เดือนครับ
ลูก4 เดือน แม่สูงแห้งค่ะเนี่ย140กว่า ลูกตัวที่เท่าไดค่ะเนี่ยลูกคนเนี่ย
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองแม่ท้องแม่ยัง
ยังครับ
บ่ทันได้ผสมแม่นบ่ค่ะ
ยังบ่ทันได้สมครับ
บ่ทันได้ผสมนะคะ สูงโปร่งคือกันค่ะแม่เนี่ย ไผมักสูงสูงผอมๆบ่มีตำหนิจักโตเนาะค่ะ
บ่มีครับ
ฝากเบอร์ไว้นำแน่ค่ะ
086
086
257
257
3977
3977อบตไม้บัตรคำอุดมนะคะ ขอบคุณค่ะ ไผมางวดเถิกหน่อยนะคะงอเถิกน้อย ห้องเท่าไรคะตัวแรกเนี่ย
คู่นี่36,000
คูณนี่36,000ตัวละ18,000ตัวละ18,000ได้อค่ะเนี่ย
เออต้น18,000บาทแปด
อายุเท่าไรค่ะแต่ละตัวเนี่ย
ฮอดปีกว่าอยู่ดอกเนาะ
ปีกลัวแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนั้น ปีกลัวงวดเถิกหน่อยไผอยากได้ค่ะเนี่ยน่ารักน่ารัก สูงอยู่ค่ะตัวแรกนี่สูงประมาณ120ตัวที่สองประมาณ125ล่ะ สูงกว่ากันนิดนึง ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
061
061
656
656
1407
1407ป๋าสุวรรณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่นี่
ห้อง43ค่ะ
43,000เพิ่นให้ลูกจักโตเหรอคะ
ลูกสองในท้องค่ะ
ผสมยังมากค่ะ
ผสมกาเลส68ค่ะ
มีใบมีหลอด
มีค่ะ
การันตีว่าท้องมันบ่คะนะ
ท้องค่ะ
ท้องได้จักเดือน
จะออกเดือนธันวาวันที่12ค่ะ6เดือนกว่าค่ะตอนนี้จะเข้า7 เดือน
เดือน ตอนนี้ จะเข้า7 เดือนแล้วเด้อค่ะ น้องเพิ่นมีใบมีหลอดเด้อค่ะกะเลด มีใบมีหลอด ภาพเบิ่งถ่ายเพิ่นนิดนึง
สูง140กว่า
สูง140กว่าเด้อค่ะนี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเด้อค่ะนี่ เครื่องดำค่ะนี่อู้สูงใหญ่ค่ะตัวนี้ งามงาม หางยาว เครื่องดำ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
062
062
656
656
1044ค่ะ
1044หอยปอง
แม่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ เท่าไดค่ะเนี่ย
นี่ห้องเปิ้นห้อง29ค่ะ
29,000
แม่นเพื่อต่อ
ให้ลูกจักโตค่ะเนี่ย
ง้อแม่สาวค่ะ
พ่อแม่สาวด้วยค่ะในเครื่องดำเพิ่นสูงประมาณเท่าไดค่ะเนี่ย
130กว่า
130เพิ่นบ่รูปเด้อค่ะ130กว่า อายุประมาณเท่าได
10 ปีกว่าๆเนี่ย
ปีกว่าๆเด้อค่ะเพิ่นมีมาสองโตเด้อค่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองบ่มีตำหนิเนาะค่ะตอนนี้ นี่ก็นางอยู่ค่ะเนี่ยห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
อันนี้ห้อง25ค่ะประมาณ4 เดือน
25,000ท้องได้4 เดือนผสมยังมา ผสมยังมาค่ะ
เพิ่นน่าผสมโต
ผสมโตเด้อค่ะ ผสมโตค่ะนี่ เครื่องดำเด้อค่ะตัวนี้ เครื่องดำสูงประมาณเท่าใดค่ะเนี่ย
120
120เด้อค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
080
080
165
165
0339
0339ในหอยยังก็ค่ะ
ไอ้ ไทยค่ะ
ไผ่มาแต่ไสค่ะ
มาแต่น้ำยืน
น้ำยืนขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่นี่
ห้อง55
55ให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะ
ลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้องเพิ่นห้อง55,000เด้อค่ะเนี่ย สูงใหญ่ค่ะโอ้ยาวเนาะ ยาวแห้งค่ะ ตัวนี้เครื่องดำ หางยาวพร้อม สูงเท่าใดค่ะเนี่ย140เท่าใด
104บวก
140กว่าเด้อค่ะปาดยาวอีหลีค่ะตั้งแต่เห็นงัวมา ลูกสองในท้อง ตรวจท้องรับประกันว่าท้องได้จักเดือนแล้วค่ะ
เข้า3 เดือนน่ะล่ะเพิ่นว่าได้2 เดือนกว่า
ผสมยังมาค่ะ
ผสมหยังห่วง
แต่ว่าหลอดอยู่ในรถบ่
แม่นส้มอีหยัง
ผสมหลอดค่ะเพิ่นจำบ่ได้ แต่ว่าหลอดใบเพิ่นมีอยู่เด้อค่ะอยู่ในรถเพิ่นนะเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะคะเนี่ย งามไหมคะเนี่ยยาวๆ55,000บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่จ้ะ
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
4062
062
376
376
7745
7745แม่น้องพีม
จ้ะบัญชีทอง
บัญชีทองแดงดีเลยค่ะไผมากนุ่มกับซีเต่า ขอบคุณค่ะ แดงห้องเท่าใดคะเนี่ย
ตัวนี้38,000
38,000สูงใหญ่แห้งให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกตัวที่สามไปแล้วลูก นี่ละลูก
แยกลูกไปแล้ว
เนี่ยสามค่าทอง
อ๋อแยกลูกตัวที่สองไปแล้ว ตอนนี้ท้องได้จักเดือน
มาท่านถึงหรอก
อ๋อบอนทานรอบผสมยังมากค่ะ
สมโตเด้อ
ผสมโตเด้อเพิ่นว่าสูงใหญ่แห้งอ่ะสูงอีหลีตัวนี้ เครื่องพา
เครื่องพา
เครื่องพาโอ้ยสูงแห้งค่ะ
38ห้อง
38,000
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้สมแล้วตะบอนพานรอบผสมโตมา สูงใหญ่แห้งค่ะนี่สูงอีหลี ต้นนั่นล่ะค่ะตัวผู้นี่
ตัวละ26
26,000สีแดงอายุเท่าไหร่ค่ะตัวผู้นี่
ปี
ปีกว่าๆมื้อนี้งัวผู้หลายๆเด้อค่ะนี่ปีกว่าๆบ่มีตำหนิจักโตเนาะค่ะ
มี
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
066
066
00
00
17
17
257
257วันนี้เสียนน้องโอม ขอบคุณค่ะ
แม่สาวข่อยงาม คือแข้งแล้วนั่น
ห้องเท่าไดคะนี่แม่สาวน้อยนี่
38,500
38,000อายุประมาณเท่าไดคะนี่
อายุ13 เดือน
13 เดือนสูงประมาณ130ได้เครื่องดำหางยาว มีตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
เลี้ยวครับ
บ่มีตำหนิเนาะค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
081
081
718
718
9451
9451พ่อหยัง
พอดมทุ่งสีครับ
พ่อโดมถุงสีขอบคุณค่ะพ่อมีห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
47,000
47,000ลูกต้นแรก แม่เครื่องดำลูกโตแม่ลูกกับเครื่องดำ แม่สูงเท่าไดค่ะพ่อใหญ่อาเนี่ย ประมาณ130กว่าๆเนี่ยแหละค่ะ ลูกจักเดือนละค่ะ
มันเสียอยู่แล้ว
4 เดือนแม่ท้องไหมยัง บ่ทันท้องเด้อค่ะเนี่ย ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ093 189 489 8225พ่อใหญ่อาจ
ราคาง่วงบ่ดิ
ขอบคุณค่ะ พ่อใหญ่อาจย่านเมีย สายยาเพิ่นขอบคุณค่ะโคมแหลกเลยค่ะในห้องเท่าไดค่ะเนี่ย 47,000ลูกตัวแม่ ลูกเครื่องดำแม่เครื่องดำให้ลูกมาจักโตละค่ะ
ตัวแรก
ลูกแรกนะคะนี่ลูกจักเดือนพอยังโยม
4 เดือน
4 เดือน แม่ท้องมายัง
ยัง
ยังเลยค่ะ โคมที่สองนี่แหละค่ะ 45,000เครื่องดำคือกันนะคะ แม่กับเครื่องดำแม่สูงประมาณ137ได้ ให้ลูกตัวที่เท่าไหร่เนี่ย ตัวที่สองนะคะบ่มีตำหนิเนาะค่ะ ไผมากงวดสีดำๆนะคะเนี่ยมาเบิ่งโคมที่สามเป็นขาห้องเท่าไหร่ค่ะเนี่ย
3 3 3
33,000ลูกตัวแม่ แม่เครื่องพาลูกเครื่องดำแต่ว่าลูกหางดอกเลยค่ะ 33,000สูงเท่าไหร่ค่ะเนี่ย
125
125เด้อค่ะ มีมาสามโคม พญายมทุ่งสีเบอร์โทรขึ้นไปให้ในนี่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะตะโลเลค่ะในห้องเท่าไดค่ะเนี่ย53,000 53,000ตัวใหญ่แห้งค่ะ สูง145พุ่นมั้ง ประมาณนั้น ให้ลูกมันจักโตแล้วค่ะเนี่ย ลูกสองตอนนี้ท้องไหมยัง
สมได้สองหลอด
ผสมหยังมากค่ะ ผสมโตมากนะคะโอ้สูงใหญ่แห้งค่ะเนี่ย ไผมักชาโลเลเด้อค่ะเนี่ยบ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่
ฝากเบอร์ไว้นำแน่ค่ะ
099
099
074
074
9133
9133พอหยัง
พอคิดบ้านแสนสุข
บัดดอนโลกนะบ่ ขอบคุณค่ะ สาวน้อยห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
17,500
17,500รับประกันโตแดงเครื่องค่ะ 17,500
ไอ้ยาย ปลาซิวก็ยังมีลูกอยู่ดิ ปลาซิวยังมีลูกอยู่
เครื่องหยังพะไงเครื่องพาหรือเครื่องแดง เครื่องแดงเด้อพี่น้องเครื่องแดง มีจักโต ไปเบิ่งตัวที่สองมันขาห้องเท่าใดค่ะนะ
ตัวนี้บอกตัวนี้ห้อง9,000
อีหยัง9,000
19,000
19,000แม่
บ่ทันได้ตรวจใครมันตรวจติดก็สิ5-6 เดือน
ผสมมาแล้วว่าสันทอง ผสมโตมาบ่ค่ะ ผสมโตมาท้องประมาณ5-6 เดือนค่ะเพิ่นมา
20,000ได้สองตัว
ท้องประมาณ5-6 เดือนบ่
แม่น
แต่บ่ได้รับประกันท้อง
เดี๋ยวว่าถามหมอ
เครื่อง
จก
ขาหมอมาจกอยู่ค่ะ เครื่องพาค่ะตัวนี้สูง125ได้ ฝากเบอร์ไว้นั่นนะคะ
080
080
382
382
9653
9653พอ ห้ามาน่าจะรวยขอบคุณค่ะ แม่ลูกห้องเท่าไดค่ะ
ข้อ50,000ครับ
50,000แม่ให้ลูกจักโตเหรอคะ
ลูกแรกครับแม่ก็ได้ทับเด้อ
ลูกแหละ แม่บ้านได้ทาบลูกจักเดือนนั่น
ลูกได้เดือนหนึ่งครับ
ลูกได้เดือนหนึ่งแม่เครื่องดำหางยาวแห้งค่ะนี่หางจูดินเลย แม่สูงแห้งค่ะ สูง150เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นประมาณ145กว่าๆนี่แหละค่ะ ลูกกะโตแม่
ตัวผู้ตัวผู้
ลูกตัวผู้ด้วยค่ะนี่จัง ลูกตัวผู้ค่ะนี่กำลังน่ารักเดือนเดียว ห้องเท่าไดก็
ข้อ50,000ครับ
50,000มีจักโตนี่
แม่ลูกนี่เหรอ
เพิ่นมีโคมหนึ่งแล้วค่ะบ่มีตำหนิเนาะค่ะ ฝากเบอร์ไว้นั่นนะคะ 093
083
083
1244
1244
505
505พอหยัง
พ่อทุย
มาแต่สาย
บัวงาม
พอทุยเพิ่นมาแต่บัวงามนะคะขอบคุณค่ะ สีสันตลาดค่ะเนี่ยขายสมงัว
สมงัวสมปลาโด
เดี๋ยวครับ
สมงัวสมปลาโด
ใส่กรอกก็มี
ใส่กอกับมี่
13 13ห่อร้อยครับห่อละ10
ว่าสมหัวพะเนี่ยนะ
จักห่อลอยนะ
13ห่อร้อยครับ
13ห่อลอย
เราบ่ขายแพงคือหมู่บ่เราบ่มีเมีย
มาแต่บ้านไหนคะ
บอกเขาแน่
มีเมียผมยนม่วงใกล้ๆ
เนี่ย
บ่แล้วว่าเราเอาสองห่อนั่นให้เรา 14 ก็บ่ได้
บ้านม่วงใกล้ๆ ใส่ปลาโดตัวใดสมปลาโด สมปลาโดทุ สมปลาโดเสือกสีหยัง
สีแดงครับ
หนังกระติกสีแดง
สีส้มส้มทางในมันครับส้มทางนอกเห็นแต่ใบตอง
ปลาโด
เราบ่ขายแพงแล้วเราบ่มีเมียเอาไปบ่ผู้ใส่ซอยแม่ห่างแม่หมายสนใจก็โทรมา
นั่นครับ
ฝากเบอร์นั่นนะคะเนี่ย
ฝากเบอร์แน่ฝากเบอร์แน่
098
098
241
241
9541 9 0 098 241 9451
9451พ่อหยัง
ชื่อซักครับผม
ฝากแม่ห่างแม่หมาย
สัก
พอสัก
แม่ห่างแม่หมายอยากโทรก็โทรไปก็โทรบ่ติดโทรหาพ่อใหญ่อาจ
ไว้ สักส้มประดู ขอบคุณค่ะ ซีโตเลี้ยงกันนี่ 35,000มันเป็นแม่ลูกโคสองโคม โคมแล้วเท่าไหร่
คนละ17,500
17,500ได้อค่ะนี่งัวกระโดนหน่อยห้าวค่ะนี่ ตัวแรกนี่ลูกเพิ่นโตผู้ โตนั่นกัน ตัวนี้ลูกตัวที่สามแล้วเด้อค่ะนี่ตัวนั้นลูกแรกใครมักสีดำๆกับตัวนั้นค่ะตัวผู้คือกัน ฟ้า ตัวนี้กับตัวผู้17,500แต่ละโคมค่ะใครอยากได้สองโคมเลยค่ะ35,000ยกสุด35,000ค่ะพ่อนะฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
061
061
131
131
50
50
92
92ในหอยจันทร์ดงสว่างนะคะขอบคุณค่ะงวดเสียหยุดแล้วค่ะเนี่ยแม่ลูกห้องเท่าไดค่ะเนี่ย 44,000ลูกแม่แม่กับแม่ แม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย ตัวที่สองลูกไปแล้วค่ะผุนแดงแดง ลูกงามแห้งค่ะ สีแดง แม่ท้องไหมยังค่ะเนี่ย
ยังครับเพิ่นได้สมอยู่
บ่ทันได้ผสมลูกจักเดือนละค่ะ
4 เดือนแล้วล่ะ
4 เดือน แม่สูงประมาณร้อยเท่าใดค่ะใน30ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
063
063
758
758
2424
2424ป้ายุทธบ้านตบหูขอบคุณค่ะแม่ห้องเท่าใดค่ะเนี่ย33,000อายุเท่าใดนี่แม่สาวนี่2 ปีครึ่งผสมยัง บ่ทันผสมแล้วค่ะ เครื่องดำค่ะ แม่สาวตัวนี้สูงค่ะนี่137 38ได้ ตัวผู้นี่ราคาห้องเท่าใด21,500อายุเท่าใดค่ะผู้นี่ ปีเศษๆนะคะนี่แม่นี่ล่ะ แม่ตัวนี้52,000แล้วค่ะนี่สูงใหญ่แห้งถ้าเป็นไกลๆเลย52,000ให้ลูกเล็กโตแล้วค่ะ
พันหนึ่งก็
ฮะหัวสาวบ่นี่
ขายคะแนน17,000
หนังหนาสูงใหญ่
ค่าขายร้อยหนึ่ง
สูงค่ะนี่140กว่าได้ เครื่องดำ หางยาวขนาดค่ะนี่50,000เท่าไหร่ก่อน 52,000จักปี บ่ทันผสม มันบ่ทันขึ้นบ่ ขึ้นแล้วแต่บ่ทันผสมนะคะนี่พร้อมผสมเพิ่นว่า บ่มีตำหนิเนาะค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ 095 804 3899พอยัง พอเดือนทุ่งสีขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่กันเด้อค่ะ จึงได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเผิง พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ